ค่ะสวัสดีค่ะจากสวนอุ่นใจนะคะวันนี้จะมาแนะนำต้นพันธุ์สมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะก็คือเจ้าต้นเจตมูลเพลิงนะคะ เจตมูลเพลิงเนี่ยจะมี2สายพันธุ์นะคะก็คือจะมีดอกสีแดง
สีแดงคือต้นนี้นะครับนี่ให้ดูก่อน นี่
ต้นนี้
ดอกสีแดงเลย
ดอกสีแดงสดเลยนะแป๊ดเลยนะคะแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นดอกสีขาวนะนี่ก็คือต้นนี้นะ
แดงสดมาก นี่ครับ
ค่ะ
ขาวกับแดง
ขาวกับแดงซึ่งลักษณะดอกของเขาเนี่ยถ้าดูสังเกตดูนะคะก็คือดอกสีขาวเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่าดอกสีแดงนะ
นะครับ เล็กกว่านะ
แต่มีกระเปาะเป็นช่อๆนะคะเหมือนกันนะ ซึ่งไอกระเปาะตัวเนี้ยมันจะเหนียวติดมือนะเวลาเราจับเนี่ย
ตรงนี้นะฮะกระเป๋า
เวลาเราสัมผัสเนี่ยมันจะค่อนข้างเหนียวติดมือนะเพื่อที่ล่อแมลงนะมันจะได้ติดขาแมลงเอาไปทิ้งเมล็ดมันไว้ที่อื่นนะคะจะได้เพาะพันธุ์ต่อไป ส่วนลักษณะใบเนี่ยกับต้นคล้ายๆกันเลยนะคะ
คล้ายกัน มีใบสีแดง
เป็นใบสีแดง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว
ใบสีขาว
จับแล้วไม่ค่อยแตกต่างนะฮะ
ลำต้นก็จะเป็นข้อปล้องๆนะคะเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
ใบก็จะแตกตามข้อปล้องของเขานะคะ ซึ่งเจ้าเจตมูลเพลิงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวยาเหมือนกับเป็นสมุนไพรสำคัญนะคะ ใน ที่เราควรที่จะปลูกติดบ้านเอาไว้หรือว่ามีเอาไว้นะคะเพราะมันเป็นตัวแทนของธาตุไฟนะคะก็คือเป็นลักษณะ เป็นตัวยาสำคัญในเบญจกูลนะคะก็คือเป็นตำรับยาเบญจกูลเบญจกูลเนี่ยจะเป็นตำรับยาที่บำรุงธาตุนะคะก็จะมีดินน้ำลมไฟอากาศนะคะซึ่งเจตมูลเพลิงแดงเนี่ยรากใช้รากนะคะจะเป็นตัวแทนของธาตุไฟนะคะก็คือสรรพคุณก็คือบำรุงธาตุไฟนั่นเองนะคะ ไอ้คำว่าบำรุงธาตุไฟเนี่ยมันก็มีความหมายหลายก็คือในการบำรุงทำให้ร่างกายเนี่ยเพิ่มความอบอุ่นทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะบำรุงเลือดอย่างนี้นะคะช่วยในการขับลมได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีฤทธิ์ในการขับประจำเดือนนะคะก็คือจะทำให้ มดลูกเนี่ยบีบตัวนะก็เลยเป็นข้อพึงระวังในการใช้นะคะสำหรับเจ้าต้นเจตมูลเพลิงนะคะเพราะมันมีฤทธิ์ร้อน ไม่เหมาะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะคะในการใช้เด็ดขาดนะคะอันนี้ต้องพึงระวังเอาไว้เลยนะคะ
แล้วคนความดันสูงล่ะ
ความดันสูงก็ไม่ควรค่ะไม่ควรที่จะใช้นะมันก็มีฤทธิ์ในการที่มันฤทธิ์ร้อนนะคะก็คือไม่ควรที่จะใช้สำหรับความดันสูงอยู่แล้วนะซึ่งก็ พูดเอาไว้ในเชิงที่ว่าคนที่เอาสมุนไพรไปปลูกเนี่ยก็คือถ้าจะใช้ตัวยาหรือสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยต้องระวังเอาไว้นะคะเพราะว่าเนื่องจากมันมีฤทธิ์ค่อนข้างร้อนนะถ้าเราไม่รู้จักการปรุงยาที่ถูกวิธีหรือใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะนะคะมันก็จะมีผลเสียต่อร่างกายนะคะเช่นถ้าเราทานเข้าไปมันก็จะทำให้ทานเข้าไปมากอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือจะทำให้ กระเพาะอาหารอักเสบลำไส้อักเสบได้เกิดการระคายเคืองนะคะหรือมีฤทธิ์ในการที่จะบีบมดลูกนะค่ะประจำเดือนนะคะสำหรับคนที่ผู้หญิงอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ก็ไม่เหมาะอย่างยิ่งต้องพึงระวังนะคะก็ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการที่จะใช้ยาหรือเคยใช้ยาแล้วเป็นหมอยาพวกนี้นะก็คือสำหรับเจตมูลเพลิงแต่ว่าดอกของเขาก็สวยนะแล้วก็ปลูกง่ายปลูกติดบ้านเอาไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับภายนอกก็ได้เพราะมันเอาไปตำพอกฝีได้ภายนอก
แล้ว สมุนไพรตัวเนี้ยสรรพคุณทางยาระหว่างสีขาวกับสีแดงมันต่างกันไหมครับ
จริงๆแล้วตามตำรายาเนี่ยเราจะใช้สีแดงก็จะระบุว่ารากเจตมูลเพลิงแดงนะคะก็คือจะมีฤทธิ์แรงกว่าสีขาวแต่ถ้าสมมุติว่าหาสีแดงไม่ได้แล้วก็ใช้สีขาวได้นะคะเพราะสรรพคุณมันใกล้เคียงกันนะคะ
อืมอืม
ปลูกง่ายนะคะโตง่ายแล้วก็ ปลูกติดบ้านเอาไว้ก็ได้มีความสวยงามดอกก็สวยออกดอกบ่อยมากนะคะก่อนแนะนำสมุนไพรดีๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตาม Subscribe ช่องด้วยบ๊ายบาย